ถ้าเข้าไปแล้วถูกใจพี่จ่าจะอยู่นานนะครับ เข้าไปแล้วถูกใจเข้าไปแล้วพี่จ่าจะอยู่นานด้วยนะครับช่วยแชร์ให้แกด้วยพ่อส่งเสริมแกหน่อยครับพ่ออาจารย์ยุทธเป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะครับยงยุทธลาดนอกนะครับนี่คือ ขอบคุณเจ๊อ๋อมด้วยนะครับยุทธลาดนอกนะครับต้องช่วยกันสนับสนุนแกด้วยนะครับอาจารย์ยงยุทธลาดนอกคนนี้โอ้โหสุดยอดนะครับเดี๋ยวต้อง เราต้องอยู่ด้วยกันแหละครับเราทีมหน้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เจอหน้าจ่าไว้หล่อๆหน่อยนะครับนี่นะครับ ขอบคุณอาจารย์เทน่าขอบคุณพี่เหลิมขอบคุณน้องเจอ๋อมทหารรบพิเศษคลิปเกี่ยวกับ สาวเวิงคลิปเกี่ยวกับยายเวิงตอนนี้คงยังไม่มีนะครับคงยังไม่มีตอนนี้ก็เกี่ยวกับวงการมวยไปก่อนนะครับทำอย่างไรก็ได้ครับไม่โตนะยังไม่ได้โตนะครับตอนนี้โอ้โหเรียนมหาลัยปี2ครับมหาลัยปี2นะครับสุดหล่อนะครับ ขอบคุณด้วยนะโอกาสนี้ขอบคุณทีมงานนะครับถ้าผมไลฟ์สดนานๆก็มีลูกหนึ่งนะครับลูกสาวหนึ่งใครที่สาวที่เห็นแล้วก็คงจะผิดหวังแล้วครับนะ อาจารย์อยู่นี่ข้าราชการนะครับข้าราชการนะครับไม่ใช่กระจอกนะครับ จนจบนะครับเวลานะครับขอบคุณเจ๊อ๋อมด้วยนะครับมีหน้าที่ไอ้เจ๊อ๋อมนะครับยงมังกรโยกบอกอาจารย์ยงยุทธมีครอบครัวหรือยังครับอาจารย์ยงยุทธบอกว่ามีเรียบร้อยนะครับคุณท่านอาจารย์ยงยุทธลาดนอกนี่คืออดีตนักชกทีมชาตินะครับคนนี้นะครับนี่แต่ก่อนก็โอ้โหเก็บตัวนะครับถ้า FC อาจารย์ยงยุทธก็เข้าไปดูในจ่าไหวทุ่งนาฝันนะครับโอ้โหชีวิตแกงานเดียวกันนะคนมวยไม่ทิ้งกันนะครับคนมวยไม่ทิ้งกันขอบคุณอาจารย์ยงยุทธด้วยนะครับโอ้โหนี่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็คงจะจบไลฟ์ stream คลิป stream มันจะ เงินพูดง่ายๆเหรียญจะวิ่งดีกว่าถ้ายอดวิวเยอะเนี่ยเหรียญจะวิ่งดีกว่าเลยนะ เหรียญวิ่งดีกว่าเดี๋ยวไม่ต้อง speed กระสอบพอเลยนะครับไม่ต้องเป็น speed กระสอบพอเลยนะครับ แล้ว10 วิแล้ว ช่วยมนุษย์พ่อ มาช่วยอาจารย์ยงยุทธนะครับผู้ฝึกสอนนะครับ ดูกีฬามหาวิทยาลัยนะครับการกีฬาชาติวิทยาเขตสุพรรณ เราจะเดินทางไปนะครับ ก็คิดฮอดตอนน้องเงามรณะโอ้โหนี่ตอนที่ผมอยู่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์เนี่ยอาจารย์เทน่านี่เงามรณะยังเด็กๆอยู่เลยนะ <laughs> คิดฮอดที่กันตอนแรกๆไปอยู่กับอาจารย์เทน่าอยู่ที่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์นี่เด็กไอคนนี้กำลังนะครับ ไหนแล้วค่ะพี่จ๋าน้องไปเดินนะครับน้องไปเดินเดี๋ยวพี่จ๋าพาไปดูน้องลูกสาวพี่จ๋านะ ไปเดินยืดกล้ามเนื้อลูกยืดกล้ามเนื้ออาจารย์บอลพูดอะไรกับอาจารย์ยงยุทธหน่อยโอ้หายไปเลยเคยอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ เคยอยู่ด้วยกันกับอาจารย์บอลไม่เหรอนี่คอมเมนต์หน่อยอาจารย์บอลเห็นมาแอบดูแล้วก็หนีไปมีลูกหนึ่งนะครับลูกสาวหนึ่งใครที่สาวที่เห็นแล้วก็คงจะผิดหวังแล้วครับนะ อาจารย์อยู่นี่ข้าราชการนะครับข้าราชการนะครับไม่ใช่กระจอกนะครับ นะครับ ไปดูนี่ตอนนี้ก็ เงานะครับ ใหญ่ก็ไม่เน้นทักษะนะครับเน้นการออกแรงเพื่อที่จะเอาเหงื่อไกลๆก็สวัสดี น้องนนท์ด้วยนะครับน้องนนท์นี่ก็สาวสวยนะครับก็น่าจะเก็บสะสมเวลาอยู่ไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวพี่จ๋าจะเข้านะครับสวัสดีพี่จ๋าด้วยนะครับน้องนนท์สวัสดีน้องนนท์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับโกแลตด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีจ่าไหวนะครับสวัสดีน้องนนท์เร็ว ปักโอ้โหนี่ครับปวีนามาให้กำลังใจพี่วิวพี่วิวยิ้มให้ปวีนาหน่อยน้องปวีนาแบบ หน้ายกย่องหน้ายกย่องคนนี้ครับอาจารย์ยงยุทธรัตน์นี่ไม่ใช่กระจอนะครับระดับครูโอ้โหนะครับข้าราชการนะครับนี่ข้าราชการนะครับเป็นครูนะครับเรือจ้างในการซ้อมกีฬามหาวิทยาลัยนะครับผมขออนุญาตออกสื่อด้วยนะครับ พัก พักพักพักนะครับ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวขออนุญาตลาดนอกนะครับต้องช่วยกันสนับสนุนแกด้วยนะครับอาจารย์ยงยุทธลาดนอกคนนี้โอ้โหสุดยอดนะครับเดี๋ยวต้อง เราต้องอยู่ด้วยกันแหละครับเราทีมนะครับทหารนักรบนะครับไปเจอนักรบที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ วันที่ 11นะครับขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้ผม นะครับทำอย่างไรนะครับทำไม่โตนะยังไม่ได้โตนะครับตอนนี้โอ้โหเรียนมหาลัยปี2ครับมหาลัยปี2นะครับสุดหล่อนะครับ ขอบคุณด้วยนะโอกาสนี้ขอบคุณทีมงานนะครับถ้าผมไลฟ์สดนานๆก็บรรยากาศการซ้อมกีฬามหาวิทยาลัยนะครับผมขออนุญาตออกสื่อด้วยนะครับ พัก พักพักพักนะครับ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวขออนุญาต เริ่มนะครับเริ่มนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ ขอบคุณยายไทยนะครับที่ตอนนี้ผม
ที่นี่ครับผมที่นี่
โอ้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นี่
สอนที่คณะศึกษาศาสตร์ครับ
ศึกษาศาสตร์
ครับผม
โอ้โห
เชี่ยวชาญมวยไทยสากลครับผม
โอ้โหสุดยอดนี่เลยครับหน้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เจอหน้าจ่าไว้หล่อๆหน่อยนะครับนี่นะครับ ขอบคุณอาจารย์เทน่าขอบคุณพี่เหลิมขอบคุณน้องเจออกเดียวนะ อ๋อค่ะโอเคค่ะพี่จ่าไหวไปดูพี่จ่าไหวเลยนะครับช่องพี่จ่าไหวนี่มันอาจารย์ยงยุทธลาดนอกนะครับชีวิตนะครับแกเป็นข้าราชการแต่แกอยู่แบบพอนี่นะครับบอมไปลูกยืดโอ้โหลูกสาวคนโตนี่ระดับประเทศระดับประเทศนะครับพี่น้องผมบอกได้เลยว่าเยาวชนทีมชาตินะครับแต่ตอนนี้ผมให้เขาเรียนก่อนนะครับให้เขาเรียนนะครับ นี่ที่เห็นนี่เหงื่อนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โหสวัสดีครับพี่เหลิมครับผมสวัสดีครับพี่นะครับขอบคุณน้องเกียงไกรด้วยนะครับขอบคุณน้องเกียงไกรนะครับน้องเกียงไกรก็กำลังเก็บสะสมเวลาเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นพี่จ๋าเข้าไปให้กำลังใจประมาณ2 ครั้งมั้งน่าจะ2 ครั้งพี่จ๋า เริ่มนะครับเริ่มนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ ขอบคุณยายไทยนะครับที่ตอนนี้ผมอาทิตย์นี้เราจะเดินทางแต่วันนี้28เราก็ยังอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีอยู่นะครับ เช้านี้ขออนุญาตเปิดโทรศัพท์นะครับ จับเป้า3 ยกนะครับยกละ3 นาทีนะครับยกละ3 นาทีนะครับไม่เน้นนะครับไม่เน้นความหนักเน้นความเร็วและก็แรงสำหรับ นะครับทหารนักรบนะครับไปเจอนักรบที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ วันที่ 11นะครับขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้ผม นะครับทำอย่างไรนะครับทำที่บ้านนะครับกลับไปคนเล็กก็ต้องร้องไห้นะผมต้องไปเค้นคนเล็ก นะครับ ลูกสาวนะครับเก่งมากจ้าขอบคุณยายไทยครับผมนะครับที่นู่นวันที่30นะครับเดี๋ยวต่อยเป้านะครับวันนี้เราจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับการซ้อมของนะครับลูกสาวคนโตหรือว่า ลันลาลิหรือยังครับโอ้โห ถามอาจารย์ยงยุทธว่ามีครอบครัวหรือยังนะครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
นะครับ ขอบ
พอเพียงครับพอเพียงกับความรักนะครับ
พอเพียงพอเพียงไปดูอาจารย์ยงยุทธด้วยช่วยแชร์ให้อาจารย์ยงยุทธนี่เพราะว่านะครับเวลามันเป็นทำงานเป็นวินาทีนะครับทำงานเป็นวินาทีนะครับการทำคลิปเรียวผมโอ้โหเข้าไปในช่องคลิปเรียวพี่น้อง FC ทุกคนนี่บอกมาให้กำลังใจพี่วิวอยู่ร้องไห้ครับผมนะครับต่อยไปด้วยร้องไห้ขอบคุณสายทองด้วยนะครับสายทองก็แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมนะครับนี่ก็ไปทำภารกิจเลยหนูไปทำภารกิจเลยไม่ต้องห่วงพี่ใบพี่ใบ ไม่ได้อะไรกับการไลฟ์สดมากมายไปทำภารกิจเลยพี่น้องเราไปช่วยพี่น้องเราเลยให้ได้ให้ประสบความสำเร็จให้ป่านี่คือเงา มรณะหรือว่าเงาใหญ่สิทธิ์หม้อน้ำเงามรณะสิทธิ์จ่าไหวคนเดียวกันครับนี่ครับ แถวภาคกลางต่อยมวยไทยนี่ก็หาคู่ชกยากโอ้โหพี่น้องมาดูบรรยากาศนะครับขอบคุณเจ๊อ๋อมด้วยนะครับวันที่11ผมน่าจะเดินทางไปอยู่ที่ทุ่งนาพระฝันสวรรค์บนดินนะครับไปเจอกันที่นู่นแล้วไปเจอคลิปที่แบบเอางานประจำมาทำคลิปเดียวให้ได้ถ้าท่านทำได้แล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับทำอย่างไรก็ได้อย่าไปเครียดกับการทำคลิปเดียวนะครับพี่น้องเอาชีวิต นี่ที่เห็นนี่เหงื่อนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โหสวัสดีครับพี่เหลิมครับผมสวัสดีครับพี่นะครับขอบคุณน้องเกียงไกรด้วยนะครับขอบคุณน้องเกียงไกรนะครับน้องเกียงไกรก็กำลังเก็บสะสมเวลาเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นพี่จ๋าเข้าไปให้กำลังใจประมาณ2 ครั้งมั้งน่าจะ2 ครั้งพี่จ๋า2 ถึง 3คอมเมนต์ ไม่อย่างต่ำนะอย่างต่ำเลย3ถ้าเข้าไปแล้วถูกใจพี่จ๋าจะอยู่นานนะครับ เข้าไปแล้วถูกใจเข้าไปแล้วพี่จ๋าจะอยู่นานไป10ประมาณ30 40 7:40ผมก็จะนะครับ จบการไลฟ์สดนะครับบันทึกไว้เป็น <laughs> คิดฮอดที่กันตอนแรกๆไปอยู่กับอาจารย์เทน่าอยู่ที่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์นี่เด็กไอคนนี้กำลังนะครับ ครับข้าราชการสุดยอดค่ะเงามรณะครับเงามรณะสิทธิ์จ่าไว้ครับแต่ก่อนแถวภาคกลางนี่อาจารย์ยงมังกรหยกนี่ ยงมังกรหยกนี่จัดต่อยประจำนะครับ บันทึกไว้เป็นความทรงจำครับ วันนี้ 7:10 7:20นะครับ 7:20นะครับ 7:20ครับพี่น้องเพราะพี่จ่าผ่านหมดทุกอย่างแล้วพี่จ่าไม่มีปัญหาแล้วพี่จ่าก็มีรายได้จากนะครับการทำคลิปเดียวพี่จ่าไม่อยากจะให้พี่น้องมาเสียเวลากับพี่นะครับขออนุญาตนำบรรยากาศมาตรงนี้มาฝากนะครับ นี่นะครับ เงาใหญ่นะครับ หรือว่าลูกสาวคนโตนะครับแต่ร่างกายอาจจะเหมือนผู้ชายนะครับพี่เหลิมก็มารับชมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุพรรณครับมาช่วยเงาใหญ่นะครับลูกสาวคนโตนะครับเจ๊อมน้องไปเพราะว่านี่ต่อย48กิโลกรัมบอกได้เลยนะครับว่า48กิโลกรัมนะครับ ครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วย30วินาทีเร่งไปเร่งไปเอางานประจำมาทำคลิปเดียวให้ได้ ถ้าท่านทำได้แล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับทำอย่างไรก็ได้อย่าไปเครียดกับการทำคลิปเดียวนะครับพี่น้องเอาชีวิตในช่องจ่าไว้นี่แหละจ่าไว้ไปลงไว้แล้วลงเดี๋ยวจะต้องไปลงชีวิตแกอีกนะครับสำหรับอาจารย์ยงยุทธนี่โอ้โหสุดยอดมากคนนี้นะครับต่อไปแกจะเป็นคนดังแล้วนี่นะครับอาจารย์ยงยุทธ2 ถึง 3คอมเมนต์ ไม่อย่างต่ำนะอย่างต่ำเลย3ถ้าเข้าไปแล้วถูกใจพี่จ่ายจะอยู่นานนะครับ เข้าไปแล้วถูกใจเข้าไปแล้วพี่จ่าจะอยู่นานเงินก็เข้ากระเป๋านะครับบอกได้เลยนี่คือลูกสาวคนโตนะครับลูกสาวคนโตนะครับเจ๊อ๋อมบอกได้ค่ะพี่ไหวครับผมน้องเจ๊อ๋อมไม่ต้องห่วงพี่ไหวเด้อไปเดิมพันกับไอ้พระจันทร์ฉายนะครับวอชนจันทร์นะครับพระจันทร์ฉายวอชนจันทร์ก็โอ้โหขึ้นไปเป็นรอง2-1 3-2โอ้พี่น้องไม่ ด้วยนะครับช่วยแชร์ให้แกด้วยพ่อส่งเสริมแกหน่อยครับพ่ออาจารย์ยุทธเป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะครับยงยุทธลาดนอกนะครับนี่คือ ขอบคุณเจ๊อ๋อมด้วยนะครับเรียกไปนะครับ เราจะต่อยกัน3ยกนะครับ10วินาทีนะครับ10วินาทีนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมย้อนหลังด้วยนะครับนี่คือไม่ด้วยนะครับช่วยแชร์ให้แกด้วยพ่อส่งเสริมแกหน่อยครับพ่ออาจารย์ยุทธเป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะครับยงยุทธลาดนอกนะครับนี่คือ ขอบคุณเจ๊อ๋อมด้วยนะครับขออนุญาตนำบรรยากาศมาตรงนี้มาฝากนะครับ นี่แหละครับ เงาใหญ่นะครับ หรือว่าลูกสาวคนโตนะครับแต่ร่างกายอาจจะเหมือนผู้